สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KRUU FUNG CHANNEL นะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับการขุดเหรียญ Verus Coin นะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ด้วย ซี พี ยู นะครับ เป็นวิธีการที่อัปเดตล่าสุดนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีวิธีการทำกันยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ ลักพู ดอท เน็ต นะครับ <coughs> เข้าไปที่เว็บไซต์ ลักพู ดอท เน็ต นะครับ พิมพ์ก็ว่า ลักพู ดอท เน็ต เข้าไปนะฮะนะครับ ลักพู ดอท เน็ต แล้วก็ให้เพื่อนๆไปคลิกที่คำว่า Verus นะครับ คลิก Verus คลิก Get Start นะครับ Get Start ตรงนี้ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรม Hellminer นะครับ ก็คือไปคลิกที่คำว่าดาวน์โหลดเลยนะครับอ่าทีนี้นะครับ เข้ามาที่ Hellminer เราจะไปดาวน์โหลดโปรแกรมกันนะครับ ของเราจะไปดาวน์โหลดนะครับ Hellminer Win หกสิบสี่ zip นะครับ Hellminer Win หกสิบสี่ zip แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ วิธีการไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับดาวน์โหลดเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่โอเคนะครับ เราก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็หาคำว่า Hellminer นะครับ มันเป็นกระเป๋าเป็นซิป แล้วก็ไประเบิดซิปก่อนนะครับ คลิกขวาสักครู่นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Extract All นะครับ ไฟล์ซิปนี้นะนะครับ โอเค มันก็จะมาเป็นกระเป๋าอย่างนี้นะฮะ Hellminer Win หกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวผมลองระเบิดซิปดู Extract นะครับ อ่านะครับ หลังจากที่เรา ระเบิดไฟล์ zip แล้วนะครับ มันก็เป็น Hellminer Windows หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ คลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีอยู่ สาม ไอคอนนะครับ Hellminer Run Miner แล้วก็ Verus Solver นะครับ ของเรา มาคลิกตรงที่ Run Miner นะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกขวานะครับ ไปที่คำว่า Edit นะครับ เราจะเข้าไปแก้ไขนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปแก้ไข เห็นไหมเพื่อนๆอย่าลืมปิดแอนตี้ไวรัสด้วยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมปิดแอนตี้ไวรัสนะครับ ปึ๊บ แล้วก็คลิก Edit นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ หลังจากที่คลิก Edit แล้วนะครับ เข้าที่ Run Miner คลิก Edit นะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆใส่นะครับ เราจะขุดใน Luckpool นะครับ ให้เพื่อนๆใส่คำว่า na dot luckpool dot net นะครับ หรือ Copy จากตรงนี้มานะครับ Copy มาแล้วก็มาวางตรงนี้เลย นะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนจากเลข สามเก้าห้าแปด เป็น สามเก้าห้าหก นะครับ เพื่อนๆทำตามผมได้เลยนะครับ สามเก้าห้าหก ก็คือ na dot luckpool dot net นะครับ จุดจุดสามเก้าห้าหกนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เป็นกระเป๋าของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็เอา เอ่อ Verus Wallet หรือเลขกระเป๋าของเพื่อนมาใส่ตรงนี้นะครับ มาใส่เลย นะครับ ใส่กระเป๋า ปุ๊บ แล้วก็ตั้งชื่อนะฮะ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อเครื่องขุดของเพื่อนๆอย่างผมใส่ พี เค Mining นะครับ เป็น ศูนย์สาม นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น พี เอ็กซ์ ซี พี ยู นะครับ ของผม แปด เทรดนะครับ ผมใส่ไป แปด เทรดเลย บางคนอาจจะใส่ สี่ นะครับ หรือ แปด ก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เป็น ผมขุดด้วย Luckpool นะครับ na dot luckpool dot net นะครับ จุดๆ แล้วก็ สามเก้าห้าหก ใส่กระเป๋าของตัวเองลงไปนะครับ ใส่ชื่อ เสร็จแล้วเพื่อนๆ กดไฟล์ แล้วก็กดเซฟนะฮะ กดไฟล์ กดเซฟ นะครับ กดไฟล์ แล้วก็กดเซฟ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไป ดับเบิลคลิกเลยนะฮะ เข้าไปดับเบิลคลิก ตรง Run Miner ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเซตแล้วก็ตั้งค่ากระเป๋าแล้วนะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไป แล้วก็รอสักครู่นะครับ มันตัว Hellminer นะครับ ก็จะทำการรัน นะครับ ทำการขุดให้เรานะครับ เพื่อนๆดูนะฮะ ตรงนี้ Wallet ของเราจะเป็นกระเป๋าของเรานะฮะ แล้วก็ rig rig ที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ ก็คือ พี เค Mining ศูนย์สาม นะครับ เรารอสักครู่ให้มันขุดนะครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งจุดเก้าสามสาม เมกะเฮิรตซ์แล้วนะครับ เห็นไหมขุดไปเรื่อยๆ รอสักครู่นะขุดเข้าไป เครื่องมันก็จะขุดไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นวิธีการที่อัปเดตแล้วนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะฮะ อัปเดตล่าสุดละ ตอนนี้ก็ขึ้น แรงขุดก็เป็น สองจุดห้าห้าห้าแปด เมกะเฮิรตซ์แล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ ซี พี ยู ทั้งหมดของผมตั้งเป็น แปด เทรดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับ อ่ะ เครื่องมันกำลังขุดอยู่แล้ว accept นะครับ ก็คือการยอมรับ ขุดแล้วนะครับ แรงขุดก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ สองจุดหกหนึ่งห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ ขุดไปแล้วนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ว่า เราขุดไปแล้วเนี่ย มันจะมีผลไหมใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูไปเช็คในตัว ลักพู ดอท เน็ต นะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ โอเค ขุดไปเรื่อยๆนะครับ สองจุดสี่สาม ทีนี้นะครับ เพื่อพิสูจน์ว่า เอ่อ เราตั้งค่าและเราขุดในคอมพิวเตอร์เนี่ย มันได้ผลจริงไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน เอ่อ ลักพู ดอท เน็ต นะครับ เข้าไปดูปุ๊บนะครับ อย่าลืมนะฮะ ลักพู ดอท เน็ต นะครับ ลักพู ดอท เน็ต ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าไป ลักพู ดอท เน็ต หน้าแรก อันนี้คือหน้าแรกของมันนะครับ ก็เข้าไปที่ Verus นะครับ Get Start นะครับ แล้วเพื่อนๆก็เอาเลขกระเป๋าของเพื่อนๆนะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ อย่างผมก็เป็นเลขกระเป๋า ถ้าใครที่ยังไม่มีเลขกระเป๋า เพื่อนๆก็ไปสมัคร เอ่อ Verus Wallet ก่อนนะครับ ถึงจะได้เลขกระเป๋ามานะครับ คลิกปุ๊บนะครับ ใส่เลขกระเป๋าเข้าไป กด go นะครับ มันก็จะเข้าหน้า เครื่องขุดของเรานะครับ เครื่องขุดของเรา เนี่ยครับ พี เค Mining ศูนย์สาม นะครับ ก็จะ โชว์ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมก็ขุดไปประมาณ เจ็ด เครื่องนะครับ โทรศัพท์ด้วย แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์ด้วย นะครับ นี่เราก็เอ่อลักเว็บ ลักพู ดอท เน็ต นะครับ ก็สามารถเข้ามาเช็คได้ว่า คอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าโทรศัพท์ของเราที่ใช้ขุดเนี่ย ใส่กระเป๋าถูกไหม ถ้าใส่ถูกนะครับ มันก็จะ ขึ้นมาเป็นเครื่องที่เราขุดแบบนี้นะฮะ นะครับ ตอนนี้ก็ขุดอยู่นะครับ ของผมตอนนี้ก็ขุดอยู่ประมาณเจ็ดตัว นะครับ ก็ขุดขำๆกันไปนะฮะ หรือเพื่อนๆไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อนๆอยากจะขุดด้วยโทรศัพท์นะครับ เอ่อ ระบบ Android นะครับ เพื่อนๆก็ มีโทรศัพท์ Android ก็สามารถไปดาวน์โหลดนะครับ หรือว่าเข้าไปดูวิธีการนะครับ การใช้นะครับ การดาวน์โหลด โปรแกรมนะครับ Verus Box นะครับ Verus Miner ในการขุด ผมก็ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ เพื่อนๆก็ สามารถนำวิธีการ ขุดผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ขุดผ่านโทรศัพท์ Android ไปใช้ได้นะครับ มันมีคลิปผมใส่ทำคลิปไว้ให้แล้ว เพื่อนๆก็สามารถนะครับ นำความรู้จากคลิปทั้งสองคลิปนี้ไปลองขุดดูกันนะครับผม ก็นะครับ คลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆเอ่อ มีโครงการอยากจะทำฟาร์ม ขุด Verus Coin ด้วยโทรศัพท์ก็นะครับ เข้าไปดูคลิปได้เลยนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันนะครับ ในโอกาสต่อไปจะมีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผม โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ